สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับวันนี้หมอชาติอยากเล่ามีโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและภาคเอกชนครับ ครับโดยโครงการนี้นะครับจ้างงานเด็กจบใหม่ สองแสนหกหมื่น อัตราใครได้สิทธิ์บ้างเปิดลงทะเบียนกันยังไง เรามาฟังรายละเอียดกันนะครับ สำหรับการลงทะเบียนนะครับต้องไปลงทะเบียนที่ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 จ้างงานเด็กจบใหม่ ดอท คอม นะครับ และต้องเป็นผู้ที่จบการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นนะครับอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีครับ การลงทะเบียนนั้นไม่ยากครับไปที่ ดับเบิลยู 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 จ้างงานเด็กจบใหม่ ดอท คอม นะครับท่านก็ ลงทะเบียน ไว้ในเว็บไซต์เลยนะครับคราวนี้ ทางผู้ประกอบการก็จะมาช้อปปิ้งรายชื่อ ของผู้ที่ลงทะเบียนไว้ แล้วก็ มีการสนับ สพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ ครับและใน เรื่องการสมัครงานเรื่องที่สองนะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับ ครับเปิดรับสมัครพนักงานประจำวิสาหกิจครับประจำปีงบประมาณ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับจำนวน ห้าสิบเก้า ตำแหน่งครับ ตำแหน่งมากมายเลยครับ ห้าสิบเก้า ตำแหน่ง สองร้อยสามสิบห้า อัตรา นะครับประกาศ รับตั้งแต่ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลวิชาชีพนักเทคนิคต่างๆนักวิชาการสาธารณสุขนักวิชาการทันตสาธารณสุขนะครับจนถึงผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยแพทย์แผนไทยนะครับหลายตำแหน่งมากเลยทีเดียวนะครับ และทำงานที่จังหวัดนครราชสีมา นะครับเริ่มสมัครนะครับสมัครได้ทางเว็บไซต์นะครับสมัครออนไลน์ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับโดย เว็บลิงก์การสมัครนะครับ ท่านไปสมัครได้ที่หน้าเว็บของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับหรือว่าโทรศัพท์ติดต่อข้อมูลสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ศูนย์ สี่ สี่ สาม เจ็ด หก ห้า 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 ต่อ หกหกแปดหก นะครับ สำหรับเว็บลิงก์การสมัครและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมนะ รายละเอียดตามที่ขึ้นที่หน้าจอและใต้คลิปนี้ครับ น่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ สำหรับคลิปถัดไปผมจะสอนวิธีการสมัครงานทางเว็บไซต์ แต่ละขั้นตอนโดยละเอียดเลยนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง และเลือกทั้งหมดครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปที่ดีมีประโยชน์สำหรับท่านครับ ขอบคุณครับ